ข้อความจากเหล่านางฟ้า เพื่อนรักของฉันเรารักคุณมาก เมื่อปีของคุณใกล้เข้ามาและมนุษยชาติก็อนุญาตให้ตัวเองปลดปล่อยสิ่งที่ไม่มีประโยชน์อีกต่อไปและเพื่อตั้งตารอด้วยความหวังและความฝันที่ยังมีชีวิตอยู่เราเฉลิมฉลองร่วมกับคุณเราชอบที่คุณใช้เวลานี้เพื่อมองดูภายในปรับชีวิตของคุณใหม่และชี้แจงความปรารถนาของคุณ เราชอบที่คุณให้เครื่องหมายเหล่านี้แก่ตัวเองในการเดินทางนิรันดร์ของคุณทุกช่วงเวลาที่คุณปรับให้เข้ากับความคิดที่ทำให้คุณมีความสุขคือช่วงเวลาที่ความปรารถนาของคุณจะปรากฏในชีวิตของคุณมากขึ้น ตั้งปณิธานในปีนี้ว่าคุณจะอนุญาตให้ตัวเองค้นพบความคิดและสิ่งต่างๆที่ทำให้รู้สึกดีได้ไม่ว่าสถานการณ์รอบตัวคุณจะเป็นอย่างไรเราไม่ได้ทำนายความเศร้าโศกและความหายนะในข้อความนี้เราเพียงแค่สังเกตสิ่งที่คุณเห็นอยู่แล้วทุกที่ที่คุณมองความแตกต่างในโลกของคุณเริ่มชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อหัวใจตื่นขึ้นและดวงวิญญาณจำนวนนับไม่ถ้วนเริ่มนำความจริงของพวกเขามาปรากฏให้เห็น นี่ไม่ใช่โศกนาฏกรรมแต่เป็นวิวัฒนาการที่รวดเร็วและเหลือเชื่อของมนุษยชาติคุณเป็นส่วนหนึ่งของช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นบนโลกของคุณเหตุการณ์ต่างๆในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาได้ผลักดันผู้คนมากมายให้เข้าไปข้างในโดยดำดิ่งลงลึกเพื่อเชื่อมต่อกับหัวใจที่ถูกฝังไว้นานความฝันที่ถูกลืมและความปรารถนาที่เคยถูกโยนทิ้งข้างทาง การเพิกเฉยต่อความรู้สึกของคุณกลายเป็นเรื่องยากมากขึ้นความสอดคล้องระหว่างความคิดและจิตวิญญาณของคุณเริ่มชัดเจนมากขึ้นเมื่อคุณรู้สึกดีความคิดของคุณคือความรักเมื่อคุณรู้สึกแย่ความคิดของคุณจะแตกต่างจากจิตวิญญาณแห่งความรักที่อยู่ภายใน จงซื่อสัตย์ต่อตนเองในปีหน้าคุณไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อทำให้ผู้อื่นพอใจเว้นแต่จะทำให้คุณพอใจอย่างแท้จริง คุณไม่ได้ถูกออกแบบมาให้รับใช้ผู้อื่นโดยแลกกับความสุขและความเป็นอยู่ที่ดีของคุณเองมีเพียงไม่กี่คนในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติที่จุติมาเกิดด้วยความตั้งใจที่จะเป็นผู้พลีชีพแต่บรรดาผู้ที่เลือกเส้นทางนั้นได้กระทำด้วยความยินดี คุณไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อต่อสู้หรือแก้ไขผู้คนหรือระบบแต่เพื่อรับใช้คุณค่าและเสริมพลังให้กับอุดมการณ์ที่คุณเชื่อ ดังนั้นในช่วงเวลาแห่งความขัดแย้งที่รุนแรงนี้จงยอมแพ้การต่อสู้เลิกพยายามทำให้คนอื่นทำตามเลิกพยายามทำให้ตัวเองเป็นไปตามนั้นเช่นเดียวกับดอกกุหลาบและดอกลิลลี่หญ้าต้นไม้และวัชพืชเพียงแค่คุณเป็นตัวของตัวเองและวางใจว่าความรักที่ดำรงอยู่ในทุกสิ่งและสิ่งมีชีวิตทั้งหมดต้องการการแสดงออกในความหลากหลาย ท่านที่รักความหลากหลายของความคิดนำไปสู่การสร้างสรรค์ หากคุณทุกคนมีความเชื่อและความคิดเหมือนกันทุกประการหากคุณสวมเสื้อผ้าเหมือนกันฟังเพลงเดียวกันและมีวิธีแก้ปัญหาและความท้าทายแบบเดียวกันคุณจะรู้สึกเบื่อและปรารถนาสิ่งกระตุ้นการเติบโตอย่างรวดเร็วในธรรมชาติความหลากหลายช่วยกระตุ้นวิวัฒนาการในมนุษยชาติความหลากหลายก็ทำแบบนั้นเช่นเดียวกัน ในปีใหม่ที่กำลังมาถึงคุณสงสัยในความแตกต่างพยายามที่จะเข้าใจสิ่งเหล่านั้นหากคุณต้องการแต่คุณยังคงซื่อสัตย์ต่อตัวตนที่รักของคุณคุณไม่จำเป็นต้องให้ใครเห็นด้วยกับคุณอีกต่อไปคุณไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกับใครอีก ให้คุณฟังมากกว่าที่จะโต้แย้งรักมากกว่าเกลียดมีเมตตาต่อตนเองมากกว่าที่จะไม่เห็นคุณค่าตนเอง เป็นปีที่การมีความรักเป็นศูนย์กลางและหยั่งรากลึกในความรักอย่างสุดความสามารถจะทำให้คุณได้รับผลผลิตที่อุดมสมบูรณ์ในชีวิตเป็นปีที่การซื่อสัตย์กับตัวเองคุณจะรู้สึกงดงาม เป็นปีที่คุณจะต้องฟังหัวใจของคุณและปฏิบัติตามแรงกระตุ้นแห่งความรักเพื่อใช้ประโยชน์จากโอกาสที่มอบให้ เรียนท่านทั้งหลายเรารู้ว่าโลกของคุณมีความวุ่นวายมากมายเนื่องจากความพยายามที่จะกลั่นแกล้งและชักจูงซึ่งกันและกันให้เป็นไปตามกฎที่ไร้ผลชั่วนิรันดร์ยังคงดำเนินต่อไปสงครามสามารถพิชิตประเทศต่างๆและสังหารศพได้แต่สงครามไม่สามารถเปลี่ยนความคิดหรือกำจัดวิญญาณได้ สงครามทางการเมืองสามารถก่อให้เกิดความโกลาหลความโกรธและความกลัวได้แต่แม้กระทั่งผู้มีอำนาจที่มากที่สุดในโลกของคุณก็จะผ่านเข้าไปในสิ่งที่มองไม่เห็นและเรียนรู้ว่าพลังของพวกเขามีรากฐานมาจากความรักหรือไม่และประวัติศาสตร์และคนรุ่นต่อๆไปจะเป็นเช่นนั้นหรือไม่ ให้คุณมองพวกเขาให้แจ่มชัดเหมือนที่เคยคิดไว้หรือจะมองพวกเขาด้วยความชัดเจนและดูอย่างมีสติปัญญามากขึ้น อย่ากลัวเลยที่รักพระเจ้าก็คือพระเจ้าความรักคือความรักความรักเข้าถึงคุณได้ทุกลมหายใจทุกช่วงเวลาทุกความคิดและทุกทางเลือกความรักคือรากฐานที่คุณถูกสร้างขึ้นและเป็นจุดหมายปลายทางที่คุณจะกลับมายิ่งคุณเลือกที่จะสอดคล้องกับความรักมากเท่าไรคุณจะรู้สึกดีขึ้นและชีวิตของคุณก็จะยิ่งมหัศจรรย์และสดใสมากขึ้นเท่านั้น ในขณะที่คุณเฉลิมฉลองปีใหม่และตั้งตารอถึงปีข้างหน้าแทนที่ความหวังด้วยความตั้งใจที่จะแสวงหาและเห็นสิ่งที่ดีเห็นความสวยงามยั่งยืนและสิ่งที่แท้จริงในชีวิตเพราะในการทำเช่นนั้นคุณจะรู้สึกถึงความรักที่พยายามไหลออกมาเข้ามาในชีวิตของคุณตลอดเวลา ความรักไม่มีวันสิ้นสุดนะที่รักมันอยู่ที่นั่นเพื่อรับสายน้ำแห่งชีวิตนิรันดร์นำทางคุณรักคุณโอบกอดคุณและพาคุณไปข้างหน้า ให้คุณมองย้อนกลับไปในปีที่ผ่านมานี้และเฉลิมฉลองความแข็งแกร่งของคุณการเติบโตของคุณทางเลือกด้วยความรักผู้คนที่คุณสัมผัสชีวิตและผู้คนที่ชีวิตเขาสัมผัสคุณ ให้คุณเฉลิมฉลองให้กับความท้าทายที่เอาชนะและความยืนหยัดของจิตวิญญาณที่คุณทุกคนเป็นแบบอย่างเฉลิมฉลองมื้ออาหารอันอร็ดอร่อยศิลปะอันสวยสดงดงามและดนตรีอันไพเราะเพราะพริ้งเฉลิมฉลองวันที่คุณก้าวไปบนพื้นหญ้าและชื่นชมความนุ่มนวลที่เย็นสบายบนฝ่าเท้าของคุณ เฉลิมฉลองให้กับคนแปลกหน้าที่ใจดีกับคุณและช่วงเวลาที่คุณใจดีกับตัวเองในขณะที่คนอื่นไม่ใจดีให้คุณมองไปรอบๆบ้านของคุณและเฉลิมฉลองสิ่งเตือนใจเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับความรัก คุณจำความรู้สึกที่คุณได้รับเมื่อซื้อสินค้าอันเป็นที่รักหรือรูปภาพที่คุณชอบจนถึงทุกวันนี้หรือไม่ ให้คุณสัมผัสผ้าห่มหมอนหรือคริสตัลที่คุณชื่นชอบและประหลาดใจกับสัมผัสอันประณีตของเนื้อสัมผัสขณะที่การสัมผัสของคุณส่งสัญญาณนับพันไปยังสมองของคุณ ในทุกช่วงเวลาทุกวันทุกสถานการณ์คุณจะพบสิ่งที่รักได้เห็นแล้วจะพบว่าเมื่อคุณเคาะประตูจะถูกเปิดและในกรณีนี้เราหมายถึงประตูสู่กระแสแห่งความรักที่ไม่มีวันสิ้นสุดแผ่ขยายอย่างต่อเนื่องและมอบให้กับคุณ สวัสดีปีใหม่ที่รักทั้งหลายช่วงเวลาแห่งความสุขใหม่โอกาสใหม่แห่งความสุขในการอ้างความรู้สึกรักที่เป็นของคุณ ขอพระเจ้าอวยพรคุณ เรารักคุณมาก จากเหล่านางฟ้า ผ่านแอนอัลเบอร์สอ แปลโดยบูสเดย์